เขาก็เลยมีโครงการโครงการหนึ่งที่เกิดมาที่ชื่อว่า AIA FA ทำงานมาแล้วผลงาน qualify ไปใน ห้า ปีเนี่ยจะมีเงินพิเศษให้อีก ห้า ล้านบาท ตอนนี้บริษัท AIA ของเราเนี่ยเขามีโครงการโครงการหนึ่งที่ สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าเข้ามาแล้วยังไม่มีความรู้หรือไม่มีความเชี่ยวชาญไม่รู้จักประกันไม่รู้จักวางแผนการเงินขายก็ไม่เป็นความรู้อะไรต่างๆก็ไม่มีเขาก็เลยมีโครงการโครงการหนึ่งที่เกิดมาที่ชื่อว่า AIA FA
อ่า เอฟเอ
อ่ะ
ย่อมาจาก Financial Advisor
โครงการ AIA FA เนี่ยก็คือ อยากจะเล่าให้ฟังนิดนึงเพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์มากใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองมีความรู้มากพอหรือเปล่าตัวเองขายเป็นหรือเปล่าหรือว่าจะ ทำงานยังไงเนี่ยก็มีโครงการ AFA ซึ่งแยกออกเป็นสอง สองประเภท ก็เป็นเอฟ
อ่าใช่
เอ Standard กับ เอฟ เอ Prime อ่า เอฟ เอ Standard เนี่ยก็จะเน้นไปในเรื่องของของการเป็นตัวแทนประกันชีวิต เยอะหน่อย ก็จะสอนในเรื่องของ Product ทุกตัวสอนเรื่องของการจะหาลูกค้าคุยกับลูกค้าการนำเสนอยังไงคือทุกอย่างนะครับส่วน เอฟ เอ Prime เนี่ย ก็จะ คืออัปเกรดขึ้นมาอัปเกรดขึ้นมาคือไม่ได้สอนแค่การเป็นตัวแทนประกันชีวิต แต่ว่าจะสอนให้เป็นที่ปรึกษาการเงิน ความรู้คือทั้งสองทั้งสอง เอฟ เอ เนี่ยเขาจะมีคอร์สให้เข้าเลยนะอันนี้คือต้องเป็น full time มีคอร์สให้เข้ามีคอร์สเรียนมีโค้ชมาสอนมีรุ่นพี่ที่เป็นวิทยากรเก่งๆเข้ามาสอนแบบแบบประชิดตัวเลยอ่าก็ อ่าจะทำให้เรามีความรู้อ่าเอาไปใช้ใช้ในการทำงานได้ได้ค่อนข้างเก่งกว่าตัวแทนทั่วๆไปนะครับแต่ที่สำคัญเลยจะบอกว่าโครงการนี้ สิ่งที่คนที่มาเข้าโครงการจะได้เนี่ยก็คือหนึ่งแหละจะเป็นพวกรายได้ต่างๆอย่างที่ตัวแทนประกันชีวิตทั่วๆไปจะได้อยู่แล้วทั้งเอฟ
อืม
ไอ ซี อาร์ ไอ ซี โบนัส Career Benefit อะไรต่างๆแต่ว่ามันจะมี เป็นรายได้พิเศษสำหรับตัวแทน เอฟ เอ นะก็คือจะมีโบนัสอะไรต่างๆระหว่างทางให้เพิ่มเติมเข้ามาและที่สำคัญเลยเนี่ยจะบอกว่าน่าสนใจมากเเคยมีที่ไหนไหมที่ บอกว่าทำงานมาแล้วผลงาน qualify ไปในห้าปีเนี่ยจะมีเงินพิเศษให้อีกห้าล้านบาท
อ่า มีที่นี่นี่แหละของเอฟ
เอ
เอ เอเอ
อเพิ่งจะเคยเห็นที่นี่คือถ้าผลงาน qualify นะครับอ่าห้าปีคือติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที เนี่ยห้าปีแล้วก็ภายในห้าปีคุณสามารถเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็น Unit Manager นะหรือว่าผู้จัดการหน่วยเนี่ยได้ ได้เลยห้าล้าน
อ่า ได้ on top นะ คือรายได้ทุกอย่างได้อยู่แล้ว ถูกไหมอันนี้
ใช่
ห้าล้านเติมมาให้
ใช่ถามว่ามีคนได้เยอะไหมเยอะ
อ่า ก็ ก็เยอะนะ เห็นว่าเป็น เป็นหลักร้อยคนอยู่นะแต่ละรุ่น
ใช่อ่ะถามว่าคนไม่ได้มีไหมมันก็มีเออไม่ใช่ว่ามีมีเอ่อโปรโมชั่นอะไรมาแล้วทุกคนจะได้หมดมันมันไม่ใช่
อ่า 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 ใช่ อุ้ยห้าล้าน
อ่า
ได้ทุกคนก็รวยเกิน
ก็มีน้องๆคือน้องๆที่ได้เนี่ย จะสังเกตว่าอายุยังไม่ได้เยอะเลยนะ
อาใช่
ยี่สิบกว่าๆ สามสิบ ต้นๆ อายุแบบไล่เลี่ยกับ กับปันปัน
ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ มันก็เป็นโครงการที่ดีนะ ถ้าใครที่อยากจะลองมาสัมผัสอาชีพหรือลองเปลี่ยนอาชีพ แต่มาเป็นตัวแทนประกันชีวิตหรือว่าที่ปรึกษาการเงิน มีโครงการสอนให้แล้วก็มีรายได้พิเศษ
อา
แล้วก็มีโบนัสพิเศษให้ อย่างที่อาจจะชีวิตนี้อาจจะไม่ได้คาดฝันว่าจะมีโบนัสขนาดนี้ก็ได้
ใช่ และที่สำคัญผมเข้าใจว่าเขาการันตีรายได้ด้วย
นะ
ถูกไหม ในช่วงแรกที่เราเพิ่งมาเริ่มเข้าโครงการ
อา อืม
เอฟ เอ อาจจะยังขายไม่เป็น
อืม
เจอลูกค้าไม่เป็น ไม่รู้อะไรเลย
อา
ช่วงเนี้ยเขาการันตีรายได้เราให้
อืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าพอเปลี่ยนงานมาแล้ว
อา
เอ๊ะ ขายยังไม่เป็น เราจะมีรายได้มารองรับค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนหรือเปล่า
อา ใช่
อ่ะ ก็เขาก็มีการรับรองรายได้ให้ด้วย
ใช่ ในช่วงแรกเข้าใจว่าหลัก
อา
น่าหลักปีอยู่มั้ง สิบสอง เดือนไหม รรับรองรายได้
สิบสองเดือน สิบสอง
อา
เดือนเลย
ใช่
คือการันตีรายได้ให้ หนึ่ง ปีเต็มๆอ่ะ
อา ป่านนั้นคงขายเป็นแล้วแหละ <chuckles>
<laughs> ป่านนั้นเกษียณแล้ว <chuckles> ก็อยากจะเชิญชวนเนาะครับ
ใช่
ให้ใครที่อยากลองเปลี่ยนอาชีพหรือว่าอาชีพเดิมๆอาจจะไม่ได้พอใจมาก อ่า อยากมี เรามี passion อะไรต่างๆ มีเป้าหมายในชีวิตอะไรที่มันสูงขึ้นอีกเนี่ย สิ่งที่เราทำอยู่อาจจะไม่ได้ทำให้เราไปถึงจุดนั้นก็ได้ ลองเปิดใจแล้วก็หันมาศึกษาโครงการตัวนี้ดู
หรือทำเหมือนผมก็ได้ ไม่ต้องเปลี่ยน
อา
ก็คือทำเป็น portfolio career ไปเลย คือเติมอาชีพที่ปรึกษาการเงินเนี่ยเข้าไปใน
อืม
portfolio ของตัวเอง โดยที่ยังทำงานประจำอยู่
อา
ส่วนเรื่อง เอฟ เอ ที่มันต้องเข้าคลาสเรียนอะไรเนี่ย ก็จัดสรรเวลาได้แหละ เดี๋ยวนี้เขาก็มีเรียนออนไลน์ หรือว่าอาจจะ
อืม
จะลามาบางวันก็ได้เนาะ
อืม
อืม ก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นต้องเปลี่ยน แต่สามารถมาลองได้
อืม อืม
อืม ครับ มาเป็น เอฟ เอ ได้เหมือนกัน แล้ว
เออ
นอกจากได้ความรู้จากการมาเข้า เอฟ เอ แล้วเนี่ย เอามาใช้วางแผนการเงินตัวเองได้ด้วยนะ ถึงแม้เราจะไม่ได้ไปขาย
อา
แล้วก็มีความรู้เรื่อง เอ่อ เรื่องประกัน เรื่องการเงินมากขึ้นเนาะ รวมถึงเรื่องการลงทุนด้วย
อืม
แล้วการมาอยู่กับพวกเราเนี่ย ก็คืออยู่ทีมเดียวกัน
ใช่ใช่
ก็คือไม่ใช่แค่ไปเข้า เอฟ เอ แล้วก็มีแต่ เอฟ เอ เนาะ มันคือเข้ามาอยู่ในออฟฟิศของเรา
อืม
อยู่ในทีมของเราด้วยนะครับ ก็จะได้ผมกับพี่นี่แหละ
ใช่
เป็น เรียกว่าเป็นโค้ชเนาะเป็นเป็นเพื่อนร่วมทีมช่วย
เป็นโคชให้ ครับ
ช่วยกันสอน ช่วยกันให้คำแนะนำต่างๆอา
อาอา จริง ๆ นอกจากเรา สอง คนนะ เรายังมี มีทีมที่ ที่เป็นหน่วยพันธมิตรนะ เป็นทีมงานพันธมิตรเราที่อยู่ในสำนักงานเดียวกันอีกเยอะเลย
ใช่
อ่า ที่จะมาช่วย เอ่อ ช่วยให้คำแนะนำมาแชร์ประสบการณ์ต่าง ๆ นะครับ
ใช่
บรรยากาศดีมาก
ใช่ คือเหมือน เหมือน เหมือนมา join community ใหม่ๆอ่ะ แล้วก็ได้ความรู้ด้วย
อืม
แล้วก็มีโอกาสได้รายได้ที่สูงด้วย
อา อา
อ่า ใครคิดว่าจะจริงจังก็เปลี่ยนมาเลยก็ได้ เปลี่ยนอาชีพมา
อืม
ใครที่ยังไม่แน่ใจก็ลองมาทำเป็นพาร์ทไทม์ได้
อา หรือว่าทักมาคุยกันก่อนก็ได้
อ่า ใช่ทักมาได้
ใช่ไหม ทักมาคุยกับปันปัน ทักมาคุยกับพี่ คุยกันก่อน ยังไม่ต้องตัดสินใจ เพราะบางทีสิ่งที่คนหนึ่งคิดว่าใช่
อา
อาจจะไม่ใช่สำหรับอีกคนหนึ่งก็ได้
อา ใช่ ๆแต่ละคนก็มีเส้นทางที่เหมาะสมของตัวเอง
อา ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง explore เนาะ
อืม
การที่เราจะรู้ว่าเส้นทางไหนเหมาะสมเนี่ย เรายังไม่มีทางรู้ได้หรอกจนกว่าเราจะลองมา explore ดู
อา
ก็จะเชิญชวนให้มาลอง explore อ่ะอ่า
อา
งานหรือว่าอาชีพหรือเรื่อง skill set ของการเป็นที่ปรึกษาการเงินดูนะครับ
อืม ๆ อืม อา ก็มาคุยกันก่อนนะครับยังไม่ต้องตัดสินใจ
อา
ครับ